สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง โอ้ย ยามเช้า บรรยากาศอันสดใส โอ้ย ตื่นพอดีครับ ตื่นแล้ว มานอนถ่ายโทษ พูดนะติ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ชงกาแฟแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ บรรยากาศข้างหลัง เดี๋ยวหญ้าหม่องนี้ก็สิตัดมื้อนี้แหละครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาเครื่องตัดหญ้าหยังมาตัดมื้อนี้แหละ ไม่ต้องห่วง ตัดแน่นอนครับ บอกพี่น้องไว้ก่อน เห็นพี่น้องเป็นห่วงว่ากันมาหลาย จริงๆ แล้วต้าวเบิร์ดก็ย้านคือกันครับ เพราะว่าหม่องนี้เนี่ยป๋าอำนาจว่าสิให้เฮ็ดเป็นกระต๊อบเป็นเถียงนาน้อยขึ้นหม่องนี้ เนี่ยประมาณเนี่ย เถียงนาน้อยๆ พอได้นั่งคุยกันนะ เนี่ย เลยเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิตัดหญ้า บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่น เบิ่งซะก่อนว่าผู้ใดว่าง แต่ว่าตัดแน่นอนครับ ตัดเบิดเลยเนี่ย นี่ว่าซั่น ได้ยินป๋าอำนาจเว้าเมื่อคืนเนี่ย บรรยากาศยามเช้า โอ้ เปลี่ยนพี่เอา กินข้าวแล้วบ่พ่อ
กำลัง
ได้หยังกิน
ยายไปนี่หมกปลามา อันนี้แกงปลา
โอ้ เทิง
ปลา
เอาแม่พ่อ เอาแม่ เทิงหมกเทิงแกง บ้า เป็นตาแซ่บแท้บ่ เฮ็ดหยังเนาะทางนั้นบัดเนี่ย ดังไฟเฮ็ดหยังนั่น โอ้ ครัวเฮาก็มาอยู่พี้แหละ อากาศยามเช้าพี่น้อง อาจารย์บูดกับอาจารย์ลีก็ไปหาอาจารย์มงกุฎ เอาเคียงไปซ่อมแต่เช้าพุ้น มาเบิ่งทางพี้บัดนี้ เบิ่งทางพุ้นแล้ว แล้วก็มาเบิ่งทางพี้ เป็นจั่งใดแหน่ทางพี้ เสี่ยนนท์ <coughs> เสี่ยนนท์กับทีมงานเอาเครื่องเสียง เอาลำโพงมาตั้งคืนนี่ มอนิเตอร์เรียบร้อยแล้ว พุ้นน่ะพี่น้อง นี่คือมาย้ายฝั่งข่อยเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย มีตู้ซับตู้เซิบพร้อม ห่วย สร้างว่าแต่บัด ของใหม่เบิดเลยพี่น้อง เครื่องเสียง เครื่องเสียง สายสัญญาณ ขาหมอกขาไมค์ โอ้ย แต่ว่าคือมาย้ายฝั่งข่อยนำนี่เนาะ มันแม่นบ่เนาะบัดนี้ อ๋อ ใส่ไมค์ ใส่ไมค์ ช่องไมค์แขไมค์ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ กลองก็ได้ ใส่ไมค์เรียบร้อย สายสัญญาณต่อเรียบร้อย ตู้ลำโพงก็ต่อเรียบร้อย เอา ต้องไปปรึกษาอาจารย์พิน <coughs> ว่ามันสลับข้างกัน มันจ่อเวที จักหน่อยแดนเซอร์ก็ไล่สู่เขาออกมาอีก มันขวางทางเต้นเขา ความหมาย เออ ยังอีก ครัวเฮา แปนเอิดเติดพี่น้องเอ้ย คักหลายบัดเนี่ย โรงครัว ยังแต่อู่ต้าวเบิร์ดล่ะ บ่ทันถอด เอาไปเท่านั้น นอนยามกลางเว็น ยามซ้อมแล้ว ยามแกะเพลงสิมานอนแกะเพลงในอู่ นอนเว็น คันเพิ่นนั่น คันเพิ่นฟ้าวใช้ประโยชน์ เฮาจะมาแกะออกให้เพิ่น ตอนนี้สถานีหม่องนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยัง บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวถ่าให้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้จั่งมา แกะออก ผูกไว้ถ้านอนเว็น พระเอกเอกก็เก็บเต็นท์แล้ว เอกอิหยังก่อน เอกสุรินทร์ ยินดีต้อนรับพระเอกใหม่พร้อมครับ ไดมอนด์ เพชรบ้านแพง ลูกชายพ่อใหญ่ไหมไทย ก็ยินดีต้อนรับทุกคน ดีใจนำครับ ได้เข้ามาเป็นพระเอกนางเอก ได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขับเคลื่อนเดินหน้าไปนำกัน <coughs> เฮาก็สิไปทำภารกิจ อาบน้ำอาบในแล้ว เฮาก็สิแก้เพลงต่อ แก้เพลงตอนบ่ายก็จะไปซ้อมกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับผม